สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งหนึ่งศูนย์ อี พี นี้เป็น อี พี หก เราจะมาถักต่อดอกที่เป็นดอกสามเหลี่ยมสีส้มตรงนี้ค่ะที่เห็น ชิ้นหลังเราจะใช้สองดอกนะคะ ด้านซ้ายหนึ่งดอก ด้านขวาหนึ่งดอก หันมุมตามภาพตรงนี้เลย ตรงที่เป็นเส้นทะแยงนะคะ มันจะอยู่ตรงรักแร้ทั้งสองข้าง สองข้างต่อเหมือนกันแต่กลับด้าน และอีกสี่ดอกเราจะต่อเป็นชิ้นงานสามเหลี่ยม ตรงนี้ หลังจากที่เราต่อสามเหลี่ยมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเก็บริมบนรอบ ถ้าคอตรงนี้มันลึกไป เราก็จะเก็บให้มันตื้นขึ้นมา เรามาดูวิธีต่อด้านหลังก่อน ชิ้นงานที่เราเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นชิ้นงานด้านหลัง สองดอกนี้เราจะต่อไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะคะ เป็นการต่อ อันนี้เป็นหนึ่งด้าน ส่วนดอกนี้จะเป็นการต่อสองด้าน วิธีวางดอกทั้งซ้ายและขวาต่อเหมือนกัน แต่วางดอกคนละด้านกันค่ะ มาดูด้านขวาก่อน ดอกที่จะเอามาต่อมันจะเป็นดอกสามเหลี่ยม ด้านที่เป็นตัวโค้งตัวนี้ มันจะหันไปด้านข้างนะคะ ดอกจะวางท่านี้ทั้งสองข้างนะคะ ด้านที่เป็นมุมเฉียงหันไปด้านขวา อีกฝั่งหนึ่งด้านที่เป็นมุมเฉียงหันไปด้านซ้ายจะเป็นตรงรักแร้พอดี แล้วมุมที่เราจะต่อมันจะต่อสองด้าน ถ้าเป็นฝั่งขวามือนะคะ ดูจากลักษณะ ตำแหน่งที่เราจะเริ่มถักนะคะ ให้เราดูจากลักษณะของกลีบดอกที่วาง ถ้าเราวางท่านี้นะคะ จุดแรกที่เราต้องเชื่อมต่อก็คือตรงปุ่ม หลังจากปุ่มเสร็จแล้วถักต่อมากับโซ่ ตรงนี้จะเป็นปุ่มที่สองและตรงนี้เป็นปุ่มที่สามลักษณะงานจะวางแบบนี้ วิธีเราเชื่อมต่อเราจะเชื่อมต่อเหมือนกับการถักต่อดอกสองด้านปกติเราค่ะ ขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่สองเข้ามุมให้ถูกนะ พอเราถักโซ่สองเสร็จแล้วนะคะ เชื่อมต่อตรงปุ่ม แทงดึงผ่าน โซ่สอง ดึงผ่านออกมา เราถักโซ่สองที่งานเราก่อนนะคะ หันหลังชนกัน ไปเกี่ยวใส่โซ่ ตรงที่อยู่ใกล้กับตัวแหลม แทงดึงผ่าน ถักโซ่สอง แล้วเราก็มาถัก X ตัวนี้ โซ่สอง แทงดึงผ่าน ถ้าจุดแรกมันลงตัวนะคะ มันจะวนได้พอดี สำคัญตรงจุดแรก เวลาเราถักโซ่สองตรงนี้นะคะ จุดที่ต้องระวัง ตัวนี้ พอโซ่สองชิ้นงานเราเสร็จแล้วต้องไปเกี่ยวกับตัวนี้ก่อนนะคะ ไม่งั้นมันไม่ลงตัว แล้วเราก็ต่อวนมาเลย โซ่สอง จุดที่เราเชื่อมต่อใช้แทงดึงผ่าน งานที่เราถักอยู่ปัจจุบันเราถักด้วยตัว X ค่ะ ถ้าเราวางมุมถูกนะคะ เวลาเราต่อมันก็จะเหมือนกับตอนที่เราต่อสี่เหลี่ยม ต่อวนมาเป็นการต่อสองด้านค่ะสำคัญตรงจุดแรกที่เราเริ่มต้น และตรงนี้ตรงมุมนี้นะ ดูเวลาหลังจากที่เรารวบเสร็จแล้วนะคะ มันจะถักพอหนึ่งคอสี่หลักรวบเข้าด้วยกัน ตอนที่มันเชื่อมต่อค่ะให้ระวังตรงโซ่ สี่หลักนะคะ สี่หลักรวบเข้าด้วยกันโซ่ที่เราใช้เชื่อมต่อตรงนี้มันเป็นปุ่มนะคะปุ่มถักจากโซ่ห้าเพราะฉะนั้นเราใช้โซ่สอง แล้วเวลาเราจะแทงเชื่อมต่อให้เราดูตรงนี้ ว่าลายมันมาทางไหนแน่ นะคะกลีบที่หนึ่งกลีบที่สองกลีบที่สามเชื่อมต่อตรงปุ่ม แทงไปตรงปุ่มค่ะ โซ่สองแล้วเราหมุนกลับมา งานมันจะต้องออกมาเป็นสี่ดอกชนกัน ตรงนี้นะพอเราถักโซ่สองเสร็จแล้วนะเราอย่าเพิ่งเชื่อมเราต้องทำปุ่มของเราให้จบก่อน แทงดึงผ่านตัวนี้ค่ะที่ต้องระวังโซ่สองตรงนี้นะ เราต้องไปเชื่อมกับ ห่วงนี้ ห่วงแรกมันถึงจะลงตัว ระวังจุดนี้นะคะ พอเชื่อมตรงนี้เสร็จแล้วเราถึงจะกลับมาถัก X แล้วเราก็ถักวนต่อได้เลย งานจะไปจบตรงใต้รักแร้ เราถักมาแล้วมันจะมาจบตรงนี้ค่ะ ดอกจะอยู่หน้าตาแบบนี้ ถ้าเราถักต่อดอกสี่เหลี่ยมได้แล้วนะคะดอกสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะถักต่อเหมือนกันเพียงแค่ว่าลักษณะดอกมันมันจะหายไป ช่วงแหลมๆตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการเข้ามุมสองด้านนะคะด้านที่หนึ่งอันนี้ด้านที่สองตอนที่มันจบมันจะจบตรงใต้รักแร้ ตอนที่เราจะเอาปุ่มชนตรงนี้ค่ะ ดูลายให้ดี มันเป็นโซ่สองนะคะ ถ้าเราดูทางข้างหลังแล้วเรางงให้เราดูด้านนี้ ลายเราเวลามันเชื่อมมันจะเชื่อมด้วยปุ่มปุ่มมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองเชื่อมต่อคือตรงนี้ค่ะจุดมัน พอเราเห็นจุดเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะ เวลาเชื่อมเราเชื่อมด้านใน เราก็แทงไปตรงจุดเชื่อมต่อดึงผ่าน โซ่สองเราต้องทำปุ่มของเราให้จบ แล้วงานมันจะจบโดยการถักโซ่ ปกติมันจะเป็นโซ่ห้านะคะทีนี้ ดอกมันถูกตัดมุมไปเราจบโดยการถักโซ่สามแล้วแทงลงตรงโซ่ตัวนี้ค่ะ ดึงผ่าน ถักโซ่หนึ่งตัดไหมแล้วดึงค่ะ ทิ้งเศษทิ้งปลายไว้แบบนี้ก่อน ดึงล็อก ดอกที่เข้ามุมตรงรักแร้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะ อันนี้ฝั่งซ้ายมาดูฝั่งขวา จับงานวางแนวระนาบแบบนี้แล้วเราจะเห็นจุดที่เราจะต่อ เราเอาดอกวางเข้าไปค่ะ พอเราเอาดอกวางเข้าไปเราก็ดูว่าดอกตัวหัวมันไปทางไหน หัวอยู่ทางนี้ เวลาเชื่อมต่อ มันจะกลับด้านกัน ถ้าเป็นด้านซ้าย เวลาต่อมันจะต่อปุ่มนี้ก่อนนะคะ ปุ่มหนึ่ง ปุ่มสอง ปุ่มสาม ทีนี้มาดูข้างขวา วิธีต่อต่อเหมือนกันแต่เข้ามุมคนละด้าน เพราะว่ารักแร้ข้างนี้ มันอยู่ชิดข้างขวา จุดที่มันจะเข้าก่อน มันเข้านี้ค่ะ เข้าใต้รักแร้ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม พอเราเห็นมุมเข้าเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมดอก การต่อเราจะต้องดูชิ้นงานเราก่อนนะคะ ว่ามันเข้ามุมตรงไหน แล้วเราก็กลับมาดูชิ้นงานเราตรงนี้ที่เราจะเอาไปต่อ ตรงนี้เป็นมุมนะคะ มุมก็จะเป็นโซ่สาม แทนพอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง มันจะรวบสี่หลักเข้าด้วยกัน โซ่สามจะแทนหลักที่หนึ่งนะ พอเรารวบเสร็จแล้วเชื่อมต่อด้วยปุ่ม เราก็ถักปุ่มค่ะ แล้วเอามือเราไปจับ จุดที่เชื่อมต่อถ้าเรางงให้เราดูด้านนี้ เราจะเห็นจุดที่ต่อ คือตัวนี้ค่ะ แทงแล้วดึงผ่าน เวลาต่อดอกที่เป็นดอกสามเหลี่ยมนะคะ ให้ระวังตรงมุมตรงที่มันจะจบเนี่ยค่ะ ตรงนี้หลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะ มาดูตรงจุดรวบ จุดรวบจะเป็นการถักพอหนึ่งคอนะคะ สี่หลักรวบเข้าด้วยกัน หลักสอง หลักที่สาม และหลักที่สี่ รวบเข้าด้วยกัน โซ่สอง เชื่อมต่อปุ่มสุดท้าย พอเชื่อมต่อปุ่มสุดท้ายเสร็จแล้วเราถักโซ่สอง งานที่เราถักอยู่จะต้องถักปุ่มให้จบนะคะ โซ่สองเราแทงแล้วเราก็ดึงผ่าน แล้วเวลาปิดงานงานจะจบโดยการที่ถักโซ่สาม เอาหัวเข็มแทงลงไปตรงโซ่เนี่ยค่ะ โซ่สามนี้นะ แทงดึงผ่าน ล็อกโซ่โดยการถักโซ่หนึ่ง ตัดเส้นนี้ ดึงออกมาแล้วดึงล็อก ปมตรงนี้มันจะล็อกไว้ เราจะค้างงานไว้แบบนี้ก่อน สำหรับชิ้นหลังนะคะ เราต่อเสร็จแล้ว ชิ้นหลังมันจะมีสี่เหลี่ยม อยู่ตรงกลางสองดอก แล้วดอกตัดมุมอยู่ตรงข้าง แบบนี้นะคะ สองดอก มาดูด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหลังนะ ทีนี้มาดูตรงด้านหน้า ถ้าเราต่อด้านหลังได้ ด้านหน้าเราจะไม่งง วิธีต่อด้านหลังแล้วไม่ให้งงนะคะ ต่อด้านข้างตรงนี้ก่อน เนี่ย วางดอกแบบนี้ ต่อด้านข้างแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าทางนี้เรางง เรามาดูฝั่งทางนี้ นี่ค่ะ ต่อด้านข้างให้เหมือนกัน มุมแรกที่เข้า เข้าด้านนี้ ต่อมุมหนึ่ง มุมสอง เชื่อมต่อตรงนี้ แล้วมุมที่สาม ต่อมุมนี้เสร็จแล้วนะคะ มาต่อมุมนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นตรงกลาง วิธีเข้ามุมค่ะ ด้านหน้านะคะ ถ้าตอนที่เราจะวางดอกเนี่ย เรามาดูตรงดอกสามเหลี่ยมแล้วนะ ดอกสามเหลี่ยมเราตอนที่เราถักมันจะเป็นการถักพลิกกลับไปมาแบบนี้ จะไม่เหมือนกับดอกสี่เหลี่ยม เราจะต้องดูตัวหัวตรงนี้เป็นหลักค่ะ ที่เป็นปลายไหม ถ้ามันจะเข้าต่อด้านนี้ งานจะวางแบบนี้ค่ะ ถ้าเราต่อด้านหลังไปแล้วมันจะมีแนวให้เราเห็น พอเราได้ตำแหน่งแล้วนะ ถ้าเราเข้าจุดแรกถูกนะมันจะเหลือ ที่เหลือมันจะวนกลับมาเลย โซ่สองนะคะ จุดที่ต่อก็คือใต้รักแร้ เราก็เชื่อมต่อไปตรงใต้รักแร้ตรงนี้ แทงแล้วดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่สอง ขั้นตอนต่อไปอย่าลืมนะ เราต้องทำปุ่มให้จบ แทงค่ะ ดึงผ่านเพื่อจบปุ่มเรา พอจบปุ่มเสร็จแล้ว เราจะต้องถักชิ้นงานเราก่อนนะคะ โซ่เป็นโซ่ห้า เราถักโซ่สอง เอาตัวที่สามไปเชื่อม ดึงผ่าน ถักอีกสองตัว แล้วเราถึงจะถัก X ตัวนี้ จุดที่ต้องระวังคือตัวนี้ค่ะ พอตัวนี้เราถักได้ที่เหลือเราถักวน มันจะต่อด้านที่หนึ่ง ต่อด้านเดียวนะคะสำหรับดอกนี้ พอต่อด้านที่หนึ่งเสร็จแล้ว จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราก็ถักวนมา งานจะมาจบตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็พักงานไว้ ดอกสามเหลี่ยมที่เราต่อเข้ามุมด้านขวามือ เวลาเราวางดอกให้ดูจากชิ้นงานข้างหลังเป็นหลักค่ะ พอเราวางดอกเข้ามาแบบนี้เราจะเห็นมุมที่เราต่อ ถ้ามันต่อเข้าด้านเดียวเราก็ถักด้านเดียวตรงนี้นะ มันจะเชื่อมสองจุดที่เป็นมุม ด้านที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราก็ถักวนมา แล้วงานจะมาจบตรงนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือ หลังจากที่ต่อเสร็จแล้วหน้าตาจะเหมือนกับขวามือต่อกับด้าน ขวามือมันเริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วมาจบ ซ้ายมือมันจะเริ่มจากจุดข้างบน พอเราจับงานที่เป็นสามเหลี่ยม เราจะเห็นด้านที่ต่อก็คือด้านล่างด้านเดียว ถ้าต่อด้านล่างด้านเดียว ฝั่งทางนี้ไม่มีการต่อ เราก็ถักของเราปกติ จนมาถึงมุมนี้ค่ะ มุมที่สอง ต่องานจะจบตรงนี้ เรามาดูคอที่อยู่ตรงกลางนะคะ เสื้อตัวนี้ต้นแบบจะทำด้านหน้าออกมาเป็นคอแหลม มันจะแหลมหน้าตาแบบนี้นะ ถ้าใครต้องการให้ข้างหน้ากับข้างหลังเหมือนกัน ตรงกลางตรงนี้คุณต่อเป็นดอกสี่เหลี่ยมได้ แต่ถ้าต้องการให้เป็นคอแหลม คุณดูฐานที่เป็นข้างหลังนะคะ งานมันจะถูกแบ่งออก คอมันจะเป็นแบบนี้ นั่นแสดงว่าตัวที่เป็นสามเหลี่ยมมันจะถูกต่อเข้าแบบนี้ค่ะ ดอกที่หนึ่ง อีกดอกหนึ่งมันจะต่อเข้าแบบนี้ เพื่อให้เหลือคอที่เป็นคอแหลมนะ หลังจากที่เราดูตัวผังเสร็จแล้วนะ เรามาดูชิ้นงานเราที่เราจะเอาไปต่อ จุดสำคัญที่สุดคือจุดแรกที่จะต่อค่ะ ถ้าจุดแรกเราลงได้ ที่เหลือเราก็สามารถต่อได้เลย ดอกสามเหลี่ยมนะคะ อย่าลืมว่ามันเป็นดอกที่เราถักพลิกกลับไปมา คอเรานะ มันจะต้องออกมาแล้วอยู่ท่านี้ยึดด้านล่างไว้เป็นหลัก แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะเห็นจุดที่เราจะต้องเชื่อมต่อ ดอกสามเหลี่ยมที่อยู่ขวามือให้วางดอกลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยม มุมหันเข้า จุดที่เชื่อมต่อจะเป็นจุดนี้ก่อน เข้ามุมด้านขวาสุดก่อนค่ะ พอโซ่สองเสร็จแล้วนะ เราเชื่อมต่อที่ปุ่ม แทงดึงผ่าน โซ่สอง วิธีการต่อดอกสามเหลี่ยมสำคัญที่สุดคือจุดแรก ถ้าเราหาจุดแรกเจอนะ เราจะต่อได้ แล้วตรงนี้ที่ต้องระวัง พอเราถักโซ่สองเสร็จแล้วนะคะ หันหลังชน แทงช่องที่หนึ่ง ดึงผ่าน โซ่สอง แล้วเราก็ต้องถัก X ตัวนี้ ผ่านจุดนี้ได้ที่เหลือเราถักเหมือนเดิมค่ะ ต่อสองด้าน ต่อวนมามาเชื่อมตัวนี้ เชื่อม แล้วด้านที่ไม่ถูกต่อ เราก็ถักของเราปกติ งานจะมาจบตรงนี้พอดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นคอแหลมเนี่ยงานจะเป็นแบบนี้ ต่อหนึ่ง สอง สิ้นสุดค่ะ หลังจากต่อสามเหลี่ยมชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้า มันจะสอบเข้ามาแบบนี้ ตรงนี้เป็นคอ ดอกต่อไปค่ะ ดอกสุดท้าย ดอกที่หกของสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าต่อเสร็จแล้วเนี่ย มันจะหน้าตาเหมือนกับดอกนี้แต่กลับด้านกัน ดอกมันจะอยู่แบบนี้นะคะ เอียง พอเราเห็นมุมนี้เสร็จแล้วเราลองเอาดอกเราวางลงไป พอดอกวางลงไปเสร็จแล้วเราจะเห็นตำแหน่งที่ต้องต่อ มันจะต่อตรงกันข้ามกับดอกนี้ค่ะ ดอกนี้เวลาเราต่อ เราต่อจากมุมนี้ เป็นมุมที่หนึ่ง มาหามุมสอง จบที่มุมที่สาม ตัดไหม ไหมอยู่นี่นะคะ แต่ดอกฝั่งซ้าย มันจะต่อเข้ามุมนี้เป็นมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง งานจะจบตรงนี้ จะเข้ามุมให้ดูนะคะ เวลาต่อต่อเหมือนเดิม ต่อดอกสามเหลี่ยมให้ระวังตอนเข้ามุมค่ะ แล้วดอกนี้นะคะ มันใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลัง อยู่ที่มุมที่เราจะเอาไปต่อ เข้ามุมโดยการที่ถักโซ่สอง แทงไปที่จุดเชื่อม เราดูจุดเชื่อมให้ดีนะคะ มันจะเป็นจุดที่เชื่อมสามดอกเข้าด้วยกัน เราแทงดอกที่สี่เข้าไป แล้วเราก็ถักโซ่สอง หลังจากถักโซ่สองเสร็จแล้วนะ เราจะต้องทำปุ่มเราให้จบ แทง ดึงผ่านออกมา โซ่สอง ตรงนี้นะที่ย้ำ พอโซ่สองเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องเอาไปเกี่ยวกับห่วงแรก ดึงผ่าน โซ่สอง แล้วเราถึงจะกลับมาถักตัว X ตัวนี้ ไม่งั้นไม่ลงตัวนะ ต้องถักแบบนี้ แล้วงานมันก็จะต่อวนค่ะ วน จบตรงนี้ ชิ้นสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงหน้าอกนะคะ ชิ้นที่สอง มันจะต่อดอกนี้มา งานจะมาจบที่ปุ่มนี้ค่ะ เวลาต่อจะเริ่มต่อจากจุดนี้ก่อน เป็นมุมที่หนึ่งนะคะ มุมสอง จบที่มุมสาม ขั้นตอนต่อไปให้เราทำก็คือเก็บเศษทั้งหมดค่ะ วิธีเก็บเศษแนะนำให้ใช้เข็มปักคอสติชนะคะ ในการเก็บไม่แนะนำให้เก็บด้วยการใช้เข็มโครเชต์มันจะทำให้งานคุณไม่เนียน วิธีเก็บค่ะ แทงลงไป ในโซ่ที่อยู่ติดกันนะคะ แล้วก็ซ่อนปลายไปข้างใน เราต้องดูว่าด้านไหนเป็นด้านโชว์งาน ด้านนี้เป็นด้านโชว์ ด้านผิดจะอยู่ด้านใน ซ่อนปลายไหมด้านในค่ะ เก็บทุกดอกเลยนะคะ หลังจากเก็บเศษแล้ว อี พี ต่อไปเราจะมาเก็บริม ริมคอ ริมแขน แล้วก็ทำสายเชื่อมระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังค่ะ ตอนนี้ให้เราเก็บเศษทั้งหมด วิธีเก็บเศษนะคะ เก็บอย่างนี้ แทงไปข้างหน้าแล้วแทงย้อน ก่อนที่เราจะซ่อนปลายและตัดนะ ให้เราล็อกก่อน เอาไหมเส้นนี้พัน มันจะเป็นปม ยิ่งไหมเราลื่นนะคะ เราจำเป็นต้องล็อกนะ ไม่งั้นมันจะหลุด เราก็ซ่อน ซ่อนไปตามลายค่ะ แล้วตัดได้เลย เราจะได้เป็นทรงเสื้อออกมาหน้าตาแบบนี้ เสื้อตัวนี้ถ้าต้องการให้ตัวยาวขึ้น คุณเพิ่มด้านล่าง เพิ่ม เพิ่มวง วงกลมได้เลยนะคะ แต่ของต้นแบบจะถักแค่สองแถว แล้วตรงนี้จะเป็นชิ้นงานตรงหน้าอก อี พี ต่อไปเราจะมาเก็บริมวนรอบ และเก็บตรงนี้ค่ะ ให้มันสูงขึ้นมา แล้วทำสายเชื่อมระหว่างข้างหน้ากับข้างหลัง ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ และช่องทางติดต่อติดตาม อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ